เย่เย่ อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผม feekita ความสามารถขั้นสูงเองนะครับ ก็วันนี้ครับผมอยู่ใน game scp Game and scp Monster นะครับเออก็แบบนี้นั้นจะเป็นแบบแนวที่ผมรู้สึกว่าไร้สาระที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมเคยอัดแบบแนว Roblox มานะครับ คือมันไร้สาระยังไงคือ เกมนี้มันจะให้พูดยังไงดีวะ มันไม่มีอะไรอ่ะเออ มันแบบ ไม่มีอะไรเลยนะ มันแค่ไปเดินดู scp เฉยๆนะครับ เออ คลิปนี้ถอดสมองออกไปเลยนะครับ เออ แบบ ถ้าใครที่อยาก อ่า แบบอ่าต้องการความสาระหรือว่าหาสาระนี่ เฮ้ย บางทีคลิปนี้อาจจะมีก็ได้นะ เออ นั่นแหละ <laughs> คือตั้งแต่ผมมันเคยเล่นพวก map เอ่อ ตั้งแต่ผมอัดเกม Roblox มา คือ เออ map นี้คือผมรู้สึกว่า map นี้ไม่มีสาระที่สุดละ เออ นั่นแหละ เออ ใจ เออ คือคอนเซปต์เกมนี้ก็คือไปเดินดู scp แล้วก็เอา ให้พูดว่าเอาชีวิตรอดจาก scp หรือเปล่า อย่างเช่นไอ้เมือกดำตรงเนี้ยเห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ย มันก็จะเป็น scp นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง scp นะครับ ว่าอยากหาความรู้เกี่ยวกับ scp นะครับ ก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ เออ แล้วก็ดูคลิปผมได้นะครับ เพราะว่าคือไอในคลิปนี้คือกูจะอธิบายเกี่ยวกับอ่า scp ให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ก็นี่นี่ถ้าใครที่เข้าเกมมาแรกๆนั้นก็คือมันจะโผล่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็โอ๊ย ผมไม่ชอบตัวละครนี้ว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง reset ก่อน โอเค พอเราเข้ามาเข้าเกมมาแรกๆนั้น คือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้น นี่น่าจะเป็น อ่า ห้อง scp นะครับ เออ ให้ท่านผู้ชมนั้นเดินมาตรงนี้นะครับ เออ ถ้าใครที่อยากจะเดินดู scp ตรงนั้นก็ ผมไปเดินดูมานะครับอ่าประมาณก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ คือมันไม่มีอะไรอ่ะ เออ มันไม่มีอะไร คือถามว่าทำไมผมถึงไม่เปิดเสียงเกมเลย โอเค เข้าใจหรือยัง เออ นั่นแหละ ก็ห้องแรกนะคือ scp ศูนย์ สาม เก้า เป็น Classic E c r i t นะครับ เออ E c r i t นี่มันคืออะไรวะ น่าจะ นั่นมันอะไรวะ scp ศูนย์ สาม เก้า เหรอ ห้องต่อมานะครับ เออ ก็คือ scp Kitter นะครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เอ้ย scp นี้ผมชอบนะ คือมันเป็น scp หน้ากาก เรียกว่าหน้ากากยังไงดีหน้ากากอมตะน่ะ แบบเวลามันสิงอ่ะ เวลามันสิงคนน่ะ เมือกในตัวที่แบบคนมันสิงอ่ะ เออ เข้าใจไหมมันจะออกทั่วร่างกายนะครับ แล้วร่างกายที่มันสิงอ่ะ มันจะมี limit อ่า อยู่ได้แค่ไม่กี่วินะครับ มันแล้วแต่ผู้ผู้ถูกเลือกนะครับ เออ ถ้าใครที่เป็นผู้ถูกเลือกก็จะสามารถเขาเรียกว่าสามารถควบคุมหน้ากากนี้ได้นะครับ แล้วก็พลังชีวิตก็จะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่พลังชีวิตน้อยนะครับ ก็เหมือนเวนอมนั่นแหละ เออ มันเวนอมก็มันเลือกคนนะครับ ถ้าสิง ใครแล้วมันก็จะแบบมันจะกินพลังชีวิตนั่นแหละเออแต่ว่าแบบถ้าใครที่เป็นผู้ถูกถูกเลือกนะครับ ก็จะสามารถใช้พลังนั้นได้นะครับ ก็เหมือนกับอ่าหน้ากากตัวนี้นะเออนั่นแหละเวลามันสิงก็ เนี่ยจะตายนะครับเออนี่เห็นไหมเดี๋ยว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 ให้ดู นี่เห็นไหมหน้ามันจะเป็นแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นตะกี้นี้ไหมหน้ามันจะเป็นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูเห็นไหม ไม่รู้ว่าผมถอดหน้ากากก่อนออกออกบอกว่า นี่เห็นไหมหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะมันจะแบบมันจะให้เราสวมหน้ากากอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มันจะไม่สามารถถอดได้นะครับเออใครที่ไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกก็ตายอย่างเดียวนั่นแหละ ต่อมานะครับก็คือ ไอ้นี่คือ scp รถไฟกินคนนะครับ คือเอ่อไอ้นี่ก็น่ากลัวนะเออน่ากลัวน่ากลัวเออกูตายเวรเลยน่ากลัวนะ คือผมไปฟังเรื่องเล่ามามันเป็น scp ที่มันจะมาทุกๆตอนเที่ยงคืนนะครับเออแล้วก็มันจะเป็นรถไฟขบวนแบบสุดท้ายแหละเออถ้าใครที่เข้าไป มันจะมีรูปร่าง ตอนแรกนั้นรถรูปร่างของมันก็ไม่ได้ เหมือน อ่า scp อย่างนี้ตั้งแต่แรกนะครับ มันเหมือนรถไฟธรรมดานะครับ รถไฟปกตินั่นแหละเออแล้วเวลาเรายังไงดีวะ เวลาเราเข้าไปนะครับ มันก็จะเผยอ่าร่างจริงของมันมานะครับ อืม ค่อยๆเผยร่างเอ้ย ค่อยๆเผยร่างจริงของมันมานะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เออว่ามันเป็นยังไง ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาทำสมจริงหรือเปล่านะครับ อ๋อนี่ไงเนี่ยท่านผู้ชมผมมาแล้ว โอ้โหทำซะอย่างน่ารักเลย โอเค มันมีแค่หัวไอเวนเอ้ย คือในในแบบเฮ้ย ผมสามารถ เออกูตาย คือในแบบในเขาเรียกว่าในภาพในเรื่องก็มันจะเป็นรถไฟยาวๆเลยนะครับ อืม แต่ว่าใน ในเกมนี้คือ มันออกแบบเขาทำออกมาแบบน่ารักนะครับ เออ ไอ้นี่คือ Siren Head นะครับ เฮ้ย เป็น scp ที่ผมชอบนะ Siren Head อ่าเขาเรียกว่าลำโพงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มีเสียงอะไรวะ น่าจะไม่มีนะครับ เออ นั่นแหละ มันน่าจะไม่มี โอเค เฮ้ย นี่มันหนึ่งในตัว scp ที่ผมชอบที่สุด อีกา หมออีกานะครับ เออ เอาแล้วใครมันปล่อยหมออีกากูไปวะ ไม่ เดี๋ยวปิดนึงปิดประตูก่อน คือ เออ ผมไม่เห็นหมออีกาวะ เออ ถ้าใครที่อยากเห็นก็มาเล่นเกมนี้ได้นะ อุ้ย น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นคนนี้นะครับ น่าจะนะ ไม่ใช่อ่ะ นี่นี่นี่รูปร่างหมออีกามันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหม โอเค คืออันนี้คืออะไรวะหนึ่งศูนย์สองห้าเหรอ เฮ้ย ผมไม่เคยรู้อ่ะ มันมี scp อันนี้ อันนี้คืออะไรวะ เออ มันคือ Death Note หรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมกดได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้อ่ะ อ่า อีควิด อีคิด อีควิดเนี่ย นี่ นี่น่าจะอันตรายนะ น่าจะ น่าจะอันตรายหรือเปล่าวะ อืม น่าจะปกตินะครับ เออ น่าจะปกตินะ <laughs> อันนี้คือกูมั่วนะครับ อันนี้คือ ศูนย์หนึ่งเจ็ด Critter เหรอ Critter นี่ระดับอันตรายเลยนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรอะ What the heck คือผมเดินสำรวจ scp ไปไม่มีอะไร เอ้ย นี่มันห้องอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดินไปดูนะครับ เฮ้ย ศูนย์ศูนย์สองเหรอ เฮ้ย นี่มันหรือเปล่าวะ ห้างอีเกีย เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย มันเป็นห้างอีเกียวะ ไม่ไม่ห้าง โอ้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะเอ่อบ้านพักเออบ้านพักบ้านพักสุดหลอนเออนั่นแหละแบบเข้าไปเนี่ยมันจะปิดประตูนะครับแล้วก็มันจะค่อยๆกลืนกินชีวิตกูว่าแล้วอุ้ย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 นี่ไงมันจะค่อยกลืนกินชีวิตเราทีละเด็ก ทีละน้อยนะครับเออทีละนิดทีละน้อยนะครับเออ เห็นไหม มันจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับเออถ้าจำไม่ผิดนี่ scp ตัวหนึ่งที่มันเกี่ยวกับเอ่อแบบการ์ตูนกาฟิลนะครับเป็นอะไรวะ อ่ากาฟิล กาฟิลนิวเคลียร์นี่แหละหรือเปล่าวะเออมันเป็น scp กาฟิลอะเออที่น่าหลอนๆอะ ต่อมา สี่ห้าเจ็ดมนุษย์ไฟเหรอ อืมน่าจะใช่มนุษย์ไฟนะตรงนี้ก็น่าจะเป็น อะไรวะสี่ศูนย์เก้าเหรอโอ้แบบนี้คือเขาทำแบบมา S รวบรวม scp แบบทั้งหมดเลยนะ อะไรวะเป็นแร่คริสตัลเหรอ What the heck โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันน่าจะเป็นแร่คริสตัลนะครับถ้าเราเข้าไปใกล้เรา เราน่าจะตายนะครับต่อมาคือมนุษย์ไฟเดี๋ยวดูก่อน จะไปถึงหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันเดินช้าว่ะเออโอ้นี่ไงมนุษย์ไฟเยอะปิดประตูก่อน เอ้ยมันค่อยๆ เอือกูตาย ผมว่าผมตายท่านผู้ชม กูขยับไปไหนไม่ได้เอออ่าโอเคก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอันนี้คือ scp แล้วเก้าสามเก้าเหรอ มันคืออะไรวะ ระดับคีเตอร์เหรอคีเตอร์น่าจะอันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็นป้ายสีแดงครับเดี๋ยวดูหน่อยดิโอ้กิ้งก่าอมตะนะครับเออเป็นกิ้งก่าที่ เรียกว่าไม่ตายนะครับเออกิ้งก่าแพร่รังสีอันนี้ผมรู้จักอยู่เป็นกิ้งก่าที่แบบแบบฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่มีวันตายนะครับเออถึงจะโดนนิวเคลียร์อะไรก็ไม่ไม่ตายนะครับเป็นแบบกิ้งก่าที่แบบโคตรเทพเลยอะเออโคตร god เลยโอเค น่าจะหมดแล้วนะเออมีในห้องนี้ก็มีมนุษย์ไฟ มีห้องพักอากาศ สุดหลอนแล้วก็กิกะมาตะแล้วก็ไอ้นี่คืออะไรวะ สาอาเก้าเก้าหนึ่งห้าเออศูนย์หนึ่งห้าเออศูนย์หนึ่งห้าคืออะไรวะ อ๋อน่าจะเป็นเหล็ก เขาเรียกว่าอะไรวะสนิมเหรอ ไม่ใช่ดิมันมันมันเป็นอะไรวะผมลืมแล้วว่ะมัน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 แบบเป็น scp ที่แบบสนิมมันจะขึ้นตัวเราอะเออนั่นแหละ อันนี้คือ อีควิดก็ปกตินะครับอืมมันจะขึ้นตัวเรานะครับเออแล้วก็แบบค่อยๆกัดกินชีวิตเรานะครับ แล้วก็ scp หกหนึ่งศูนย์ คีเตอร์เหรอระดับอันตรายไหนดูหน่อยนี่มันตัวอะไรวะมันคืออะไรวะเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้จักนะเออคืออันนี้คือผมไม่รู้จักนะครับโอเคผมว่าน่าจะหมดละเออน่าจะหมดละเดี๋ยว ไปห้องตรงนี้ก็แล้วกันเออห้องตรงนี้มันมีอะไรวะผมอยากเจอ scp กาฟิลไม่ก็สามศูนย์ศูนย์แปดของห้องอีเกียนะโอ้ยอีเชดเหมือนเหมือน map นี้เขาจะทำให้เรานั้นมาแบบเขาจะทำมาให้เรานั้นมาสำรวจ scp แล้วก็ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับ scp นะครับ เออ นั่นแหละ ก็อยากให้รู้นะครับว่ารูปร่างหน้าตาของ scp นั่นมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ เท่าที่ผมรู้มานะครับ อันนี้คือ scp สามแปดเจ็ด Soft Lego เลย เหมือน Lego เลยอะน่าจะเป็น อ๋อ Lego ด้วย น่าจะเป็นขั้นปลอดภัยนะครับ Soft เนี่ย Safe หรือ Soft นี่แหละ เออ Safe Safe มันมี scp หนึ่งนะที่มันเป็น scp พิซซ่าหน้าทุกแบบ เออ scp แบบหน้าพิซซ่าที่มันแบบถ้าเราคิดว่าอยากกินพิซซ่าอะไร มันก็จะทำมันก็จะแบบ spawn พิซซ่ามาให้เรานั้นกินนะครับ เออ หน้าที่เราต้องการ เออ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้คือ scp เก้าเก้าเก้า เดี๋ยวผมไม่เคยมาห้องนี้ว่ะ ผมไม่เคยมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือ scp ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เหรอ มัน scp อะไรวะ Safe เหรอ ขั้น safe ก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะ อ๋อ รูปปั้น รูปปั้นหินนะครับ อันนี้ก็ safe นะครับ slime เลย เฮ้ย slime เฮ้ย จริงด้วย slime ใช่ใช่ slime สุดน่ารัก อันนี้ก็กิ้งก่าอมตะ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ scp กิ้งก่าอมตะ เอาแล้วเฮ้ยแล้วกิ้งก่าอมตะไปไหนวะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่กิ้งก่าอมตะดิเป็นไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์เออ ไดโนเสาร์ เอ่อที่เรียกว่าไดโนเสาร์ซอมบี้ เออ นั่นแหละ ซอมบี้ โอเค เดี๋ยวไปชั้นสองเฮ้ย ชั้นสองมีอีกว่ะ โอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงขอหา scp ถูกใจก่อนปิดคลิปก่อนแล้วกัน โอเคท่านผู้ชม คือตอนนี้คือผมเอาแบบยังไงดีวะ ผมเดินไปทั่ว map แล้วเออ คือไม่มี scp ตัวไหนที่มันเป็นแบบ มันไม่มี scp Garfield อะเออ คือผมอยากดู scp Garfield แต่ว่าไม่มี โอ้ my god โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เออ ก็ใครใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมจะมีการทำคลิปต่อไปนะครับ เออ ก็แบบนี้นั้น ใครที่อยากสนที่อยากเข้ามาเล่นนะครับ หรือว่าสนใจในเกี่ยวกับ scp ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ เออ เหมือนเดิมนะครับ เออ ไป search เอาเองนะครับ <laughs> ผมขี้เกียจทิ้งลิงก์ไว้ว่าที่ผมก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้นั่นแหละ เออ ก็ถ้าใครที่สนใจในตัว scp ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ ก็มันไม่ได้มีแค่นี้นะ เออ scp มันมีหลากหลายรูปแบบแบบเยอะมากเลย เออ ก็แบบนี้เขาก็ถ้าเอามาหมดก็ ผมว่าน่าจะทั้งวันนะเออ ในการเดินหาดูนั่นแหละ เออ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย